สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องร้านพระ .com กันอีกแล้วครับ ก่อนอื่นก็ขอฝากกดติดตามช่องร้านพระ .com กดกระดิ่งกดไลค์และอย่าลืมกด Subscribe ให้ทางเราด้วยนะครับ ช่องร้านพระ .com วันนี้ผมก็มีเหรียญอีกหนึ่งรุ่นครับ ที่มาให้ชมกันเราไปชมพร้อมกันเลยครับ พ่อท่านนุ่มวัดหญ้าปล้องอำเภอท่าศาลาครับ จังหวัดนครศรีธรรมราช ปี 2545 เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์อีกหนึ่งเหรียญนะครับ ราคา 300 บาท ถือว่าเป็นราคาที่จับต้องกันได้เลยนะครับ ถ้าสนใจติดต่อร้านพระ .com ได้เลยนะครับ เข้ามาชม EP ก่อนหน้าได้กันเลยครับ มีให้เลือกกันเยอะสำหรับคลิปต่อไป ทางช่องร้านพระ .com จะนำเหรียญรุ่นไหนมาลง ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ติดต่อร้านพระ .com เบอร์โทร 0994848787 0994848787 ครับ กดติดตาม YouTube ร้านพระ .com เพจร้านพระ .com Facebook ร้านพระ .com กด Subscribe กดติดตามช่องร้านพระ .com ติดต่อทางคอมเมนต์ได้ครับ รับประกันพระแท้ตามหลักมาตรฐานสากลนิยมครับ หากพบว่าเก๊ยินดีคืนเงินครับ เมื่อได้ทำการซื้อขายสินค้าแล้ว รบกวนคุณลูกค้าครับ แจ้งที่อยู่ในการจัดส่ง ทางเราจะดำเนินการจัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์ต่อไปครับ เหรียญพ่อท่านนุ่ม วัดหญ้าปล้องอำเภอท่าศาลาครับ จังหวัดนครศรีธรรมราช จัดสร้างเมื่อปี 2545 ราคา 300 บาทครับ เป็นเหรียญที่ระลึกเนื่องในงานผูกพัดสีมา ถ้าสนใจติดต่อร้านพระ .com หรือโทร 0994848787 ครับ ขอบคุณครับ วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ